สวัสดีคนยินดีต้อนรับสู่เกม Farming Simulator 2025 นะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถเกี่ยวในตำนานนะครับผมนะฮะซึ่งแฟนๆชาว Farming Simulator นะต้องรู้จัก 3 คันนี้นะครับผมนะเป็นคันที่เขาเรียกว่าอะไรเน็ตไอดอลชาวไทยนะครับสร้างขึ้นมาเป็นรุ่นแรกของ Farming Simulator เลยนะครับผมนะฮะตั้งแต่เวอร์ชัน Farming Simulator 17 นั่นเองทุกคนนะครับผมนะฮะ ก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมนะฮะน้าป๊อป 3D ได้สร้าง รถเกี่ยวไทยๆมานะครับผมนะฮะก็จะมี 3 รุ่นนะแต่ผมพาดูเลยนะครับผมนะนี่รุ่นแรกที่เขาทำก็จะเป็นนะครับผมนะฮะ เจ้าช้างไวไฟคันนี้ครับผมนะครับ เป็นรุ่นของเกษตรพัฒนานะครับเจ้าช้างไวไฟนะฮะตัวนี้ก็เป็นตัวรุ่นใหม่แล้วนะฮะที่ผมสร้างขึ้นมานะแต่ว่า เป็นตำนานก็คือแบบว่าเป็นค่ายนะครับค่ายเจ้าช้างไวไฟนะครับผมนะ ฮะคันต่อไปก็จะเป็นสมบุญพัฒนาครับผมนะฮะนี่ครับผมเป็นรถเกี่ยวตู้แอร์สมบุญพัฒนานะครับผมนะฮะ เป็นคันที่2นะครับที่มีขึ้นมาใน Farming Simulator นะครับผมนะฮะ ส่วนรุ่นสุดท้ายนะครับผมก็เป็นรุ่นปานเจริญนะครับผมนี่ นะฮะ แต่ว่าคันนี้ผมอัปเกรดมาเป็นตัว 2025 เลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็ตามด้วยเทเลอร์นะครับผมฮิโน่นะครับผมคันนี้เลยนะฮะ คันนี้เป็นรถที่เขาแจกนะครับผมนะฮะ ก็ไม่ทราบแน่ชัดว่าเจ้าของรถนี้เป็นใครนะครับผมนะก็ ทักท้วงเครดิตมาได้เลยนะครับผมนะฮะถ้าเจ้าของรถเห็นเนี่ยผมจะแปะเครดิตไว้ให้นะครับผมนะ เป็นฮิโน่นะครับผมนะฮะ น่าจะเป็นรุ่น 3M หรือเปล่านะฮะ ฮิโน่ 3M นะฮะผม 12 ล้อนะครับผมสวยงามมากนะฮะ ก็วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูนะฮะการอัปเกรดนะครับผม แต่ละคันนะครับผมนะฮะเอาเป็นคันแรกเลยด้วยกันนะฮะตามลำดับของตำนานเลยนะครับผมนี่นะฮะก็จะเป็นเจ้าช้างไวไฟนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปบนรถ ใน นำรถออกมาจากพื้นที่ก่อนนะครับผม นี่ คันนี้ผมอัปเกรดเป็นล้อแทร็ก หมุนอิสระเลยนะครับผมนะฮะสามารถเลี้ยวแบบ ตรงนี้ได้เลยครับผม ไม่มีปัญหานะครับผมเลย ใช้พื้นที่น้อยครับผมนะ นี่ระบบไฟจัดเต็มนะครับผม ไฟเลี้ยวกับพริบนะฮะ เอาไว้ ป้องกันนะครับการถอยกันนี่ฮะแล้วก็มีไฟเบรกนะครับผมเลย ไฟถอยก็มีฮะจัดเต็มให้หมดนะครับผม นี่ ไฟแสงสว่างครับ ล้อเทิร์นอิสระครับผม จัดให้ เต็มทุกคันครับผม สวยงามสวยงาม เสียงยังโหดนะฮะ ก็ กลางร่มนะครับผม โอเคนะฮะ ก็ผ่านไป1คันครับรุ่นแรกของ คลิปนี้นะครับผมเจ้าช้างไวไฟนะครับ ตอนนี้ผมอัปเกรดหน้ากากใหม่นะครับผมนะฮะเพิ่มความสมจริงนะครับ ตัวก่อนๆที่ทำไปนะหน้ากากมัน ไม่ยื่นนะครับผมนะอันนี้ทำหน้ายื่นขึ้นมานะครับเล็กน้อยนะทุกคน ทำให้ดูรถดูมีมิติสมจริงขึ้นครับคันเก่านี่ หน้าแบนๆเลยทุกคนนะนี่ โอเคผ่านไป1ลำครับผมนะ ไปฮะ คันต่อไปครับสมบูรณ์พัฒนาครับผม ไปครับผมอันนี้เป็นรุ่นตู้แอร์นะฮะ ผมพาดูรอบคันก่อนแล้วกันเผื่อน้องๆที่ เป็นแฟน FC รุ่นใหม่ยังไม่เห็นเนี่ยผมยังไม่เคยดูนะครับผมนะนี่เป็นสมบูรณ์พัฒนาครับผมตัวนี้เป็นรุ่น 2024 ฮะ ที่ผมอัปเกรดขึ้นมานะช่วงล่างแบบ สี ออกฟ้าๆครับผมนะฮะคันนี้ก็ เป็นรุ่นใหม่ๆของสมบูรณ์แล้วนะครับผม ให้ดูรอบคันครับคันนี้เป็นรุ่นแบบ ทรงเขาก็ทัดรัดดีนะครับผมนะดูเล็กๆแต่ว่าปากเกี่ยวนี่ เท่ากันนะครับผม3 เมตรนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวพาดูระบบไฟแล้วก็ด้านในฮะ ระบบไฟแสงสว่างรอบคันครับผม ไฟถอยมีไหมคันนี้ คันนี้ผมไม่ได้ติดตั้งไฟถอยนะฮะไฟเลี้ยวก็พริบไม่มีฮะ แล้วก็เช่นเคยครับระบบ ล้อเลี้ยวอิสระครับผมนี่ จัดให้ทุกคันครับผม อันนี้เป็นรุ่นตู้แอร์ครับผมภายในก็จะมีกล้องรอบทิศทางครับผมนะเอาไว้ดู นี่ครับผมแล้วก็พวกเกจวัดรอบต่างๆครับผมนี่มีเครื่องเสียงเล็กน้อยฮะ ไว้เปิดแก้เหงาครับเวลาเกี่ยวคนเดียวนะครับ <laughs> เกี่ยวคนเดียวซะด้วยนะฮะเป็นไง เฮ้ย โอเคครับ เดี๋ยวปาไปหมุนดูตรงกลางดินครับผมว่ามันจะมีแรงกำลังหรือเปล่านี่ สบายๆครับ ตัวนี้ก็ ตัวแอร์นี่ขยับขึ้นลงได้ครับผม นี่ สวยงามครับ โอเค ลงมาครับผมเดี๋ยวเราไปดูคันสุดท้ายของเราครับ ปานเจริญกันช่างครับผม นี่ เดี๋ยวเราต้องเอารถลงก่อนนะฮะ อุ้ยชิบนี่มันติดอะไรตรงนี้วะ แปลกๆ กางบันไดให้สักหน่อยครับ เอารถลงกันเลย ฮึช คันนี้ก็เป็นรถในตำนานอีก คันหนึ่งครับผมอีกรุ่นหนึ่งนะฮะทุกคน นี่ก็มีระบบ ล้อเทิร์นอิสระเหมือนกันครับผม จัดให้ครบทุกคันครับผม นี่เป็นโมเดลล่าสุดของปานเจริญเลยนะครับเป็น 2025 ครับผม นี่สมจริงประมาณ 90% ครับผมนะรายละเอียดภายนอกครับ จัดเต็มครับคันนี้ นี่ คันนี้คือพระเอกเลยทุกคนนะฮะ สวยจัดครับผมนี่ล้อเลี้ยวเทิร์นอิสระครับ สุดจริงสุดจริง คันนี้บอกเลยฮะ จัดเต็มครับคันนี้นี่ โอเคเดี๋ยวพาดูมุมมองด้านในก่อนนะครับผมว่าเผื่อน้องๆที่เข้ามาใหม่นะครับยังไม่ชมครับผมนะ ในพวกกุญแจนะครับผมเก็บไว้รอบต่างๆบูธนะอยู่ฝั่ง ด้านซ้ายคนขับครับอันนี้ก็เป็นกล้องเล็กๆเป็นมอนิเตอร์เล็กๆนะดูรอบคันครับ ก็ พอได้อยู่นะฮะชัดอยู่นะครับ <laughs> ก็เครื่องเสียงประมาณหนึ่งครับผมนะเบาๆเครื่องเสียงจะเป็น อยู่ข้างๆนี้ครับผมนะเป็นเครื่องเสียงครับผม โอเคเดี๋ยวผมลงจากรถพาดูนะฮะรอบคันนะครับ นี่เก็บรายละเอียดมาประมาณ 90% เลยนะทุกคนเครื่องยนต์สมจริงครับ JO8C ฮะเทอร์โบ1ลูก นะครับผมพูเล่ต่างๆฮะ ชุดช่วงล่างครับคันนี้ผมได้ทำเก็บเยอะนะทุกคนนะนี่ช่วงล่างไฮดรอลิกต่างๆครับ พวกระบบ สายท่อส่งข้าวสายพานนะ จัดครบจัดเต็มครับผมนะระบบไฟครับเดี๋ยวผมพาดูระบบไฟก่อน กางอุ้มให้ดูสักหน่อย ระบบไฟ LED รอบทิศทางครับผมรอบคันครับนี่ ระบบไฟเลี้ยวไม่ได้ต่อครับ ไฟแสงสว่างอย่างเดียวทุกคน นี่ ประมาณนี้ครับผมนะฮะคลิปนี้ฮะ โอเคครับผมฝากทุกคนกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะใครที่ชื่นชอบนะครับผมนะฮะรถเกี่ยวในตำนานเกม Farming Simulator นะครับผมเดี๋ยวผมมีอะไรดีก็ผมจะมาอัปเกรดมาใหม่นะครับผมนะ ก็เปลี่ยนคอนเทนต์บ้างครับผมนะก็เราจะเกี่ยวข้าวแบบมันก็น่าเบื่อกันไปครับผมนะฮะ <laughs> ก็ใครอยากชมคันไหนครับผมคอมเมนต์ใต้คลิปไปเลยนะฮะมีเวลาผมจัดให้นะครับผมไว้เจอกันใหม่พีหน้าครับผมบ๊ายบาย